ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรเด้อบัดเนี่ย <laughs> เห็นนี่คนคิว
กินบักทันคาต้นนี่เลย
<laughs> กินบักทันคาต้นปลอดสารพิษ อันนี้ก็เป็นพุทรานะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบไม่ได้บำรุงปล่อยตามธรรมชาติ มันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่รสชาติก็อร่อย โอเค มันยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใด ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใด มันก็เลย ยังบ่ทันได้พอกิน อีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะ มันสิพอดีเลยเนี่ย แต่ว่าช่วงนี้ก็กินได้แต่ว่ามันจะออกฝาดนิดนึง หวานอมเปรี้ยวฝาดนิดนึง รีวิวนำบ่คะคุณพ่อบ้าน พ่อบ้านคะหันหน้ามาสวัสดีครับ ฮัลโหล
ไม่ไม่
ฮัลโหล
ไม่เอา
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอามันเป็นคลิปของตัวเองช่องตัวเอง
<laughs> เอ้า
ช่องเขามีต่างหาก
ไม่ใช่เขาจะส่งลงไปวัดเพื่อนนี่ก็เป็นพุทรานะคะ อร่อยมาก โอเค